มาทำที่ กุ้งวางไข่กันนะครับ นี่ แบบนี้เลยเตรียม ไป เชือกฟางตัดแล้วก็ฉีกฉีกให้เป็นฝอยแบบนี้นะครับ ก็วางเลยครับเนี่ย วางไปแบบนี้เลยอันนี้หอยเชอรี่ผสมกุ้งฝอย อันนี้ก็ กุ้งฝอยกับลูกหอยเชอรี่สีทองครับ ปิดไว้ก่อน นี้ก็ กุ้งอย่างเดียวครับ ใส่อยู่ข้างล่างครับตรงนี้ลูก มาดูกันต่อครับ นี่ก็กุ้งครับ ระบบน้ำวนแล้วก็ ปั๊มน้ำกันนั่นเลยครับวนในตัวไปตัวนั้น พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ มาไข่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ชมคลิปต่อไปนะครับ